Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
โอ๊ยสบาย อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เป็นไรวะเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรหรอก
เป็นไรอ่ะพี่หมวย สบไม่สบายหรือเปล่า
เปล่า
แปลกๆเบิร์ดเพี้ยนปะ
เปล่าไม่เป็น
โอ้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพี้ยนนะเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้
บีบีดูเพี้ยนอะ
เปล่าเลย
พี่โคก็แปลก
เฮ้ยพี่ปกติ
คนเพี้ยนกันหมด
เออเอ้ยเอ็มเอ็มทุกคนทุกคนไม่เปลี่ยนทุกคน
เอ้ยแล้วเมื่อกี้ไปไหนมาหายไปตั้ง
ปกติเหมือนเดิม
อ๋อ
นานเลยอ่ะ
คือเมื่อกี้อ่าเอ็มไปถ่ายละครมาเออ
ไปเข้าห้องน้ำมาไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้ผู้กำกับโทรตามเขาบอกว่าเออเนี่ยเอ็มอยู่ไหนให้รีบไปเลยก็ออกก็เลยไม่ได้ทันบอก
เออถ่ายที่ไหนอ่ะ
ก็แถวๆเนี้ยแหละอืม
ไปถ่ายเร็วเนาะ
อืม
ก็แค่ซีนเดียวเท่านั้นเองก็แป๊บ
พาไปดูกองหน่อยดิ
เออเออ
เอ้ยอยากไปอ่ะ
เฮ้ยไปไปไปไม่ได้ไปไม่ได้คือเขาเก็บของหมดแล้วอืมจะไปทำไมไปก็แค่ถนนเท่านั้นเอง
เฮ้ยแต่ทำไม
คุณถ่ายเมื่อกี้ไม่เก็บเร็วจังอ่ะ
เก็บเร็วมากเลย
ก็เขารีบไงเขาต้องไปถ่ายที่ต่างจังหวัด
เอ้ยแต่ว่าถ้าไปต่างถ่ายถ่ายที่ต่างจังหวัดมันก็ต้องไปอีกวันหนึ่งแล้วแสดงว่าเขาต้องแบ่ง
เอ้ย ไอ้นั้นมันไม่ใช่ซีนเอ็มแล้วต่างจังหวัดเอ็มถ่ายแค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละแต่ว่าเขาต้องแบ่งซีนเนี้ยไปถ่ายต่างจังหวัดแล้วก็ให้ล่วงหน้าไปก่อน
เอ้ย
แล้วซีนเนี้ยมันต้องอยู่ถ่ายของเอม
เป็นหน่วยอ่ะ
นี่มัน
เออใช่ใช่ใช่
ช่างมันเถอะแหม
แล้วตกลงตกลงเอมชื่อเรื่องชื่ออะไรอ่ะ
เออคือ
เออ
ก็บอกแล้วไงเขายังไม่ได้ส่งเนื้อเรื่องมาเออเบิร์ดก็อย่าถามมากเถอะ
อุ้ยอยากรู้อยากติดตามผลงานของเอมอ่ะ
ไม่ต้องติดตามเลยนักหนาหรอกก็
เอ็ม
อะไร
บอกเขาไปเถอะ
บอกอะไรพี่หมวยเป็นไรพี่หมวยเพี้ยนปะเนี่ยเพี้ยนสุดๆแล้ว
เอ็มโกหกอะไรพี่หรือเปล่า
โกหกอะไรพี่หมวยแก่เองโกหกอะไร หยุดเลยโดนในเบิร์ดหลอกใช่ปะเนี่ย
พี่รู้ความจริงทั้งหมดแล้วแล้วที่สำคัญพี่ก็บอกทุกคนไปหมดแล้ว
ทำไมถึงทำอย่างนั้นน่ะ ทำไมถึงเป็นคนแบบเนี้ย
เอ็มมาโกหกพี่ก่อนนะ
โกหกอะไรเอ็มโกหกอะไรเอ็มไม่ได้โกหกพี่สักนิด
เอมโกหกต่อโกหกต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ
อะไรอ่ะเพี้ยนหมดแล้วคนเนี้ยโอ้
เอ็มถ้าเอ็มยังทำตัวอย่างเงี้ยอีกหน่อยจะไม่มีใครคบกับเอ็มนะ
ก็เรื่องของเขาสิ ถ้าไม่อยากมีใครคบก็ออกไปเลยไป จะอยู่ทำไมอ่ะ อยู่ฝั่งเขาไม่ใช่หรอ สั่นหัวไปดิ
ถ้าความรักของเอ็มเป็นแบบเนี้ยเราก็อย่าเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่านะเอ็ม
เอ็มทำตัวอย่างเงี้ยสุดท้ายเอ็มจะไม่เหลือใคร
เออเอ็มทำตัวของเอ็มเองนะจะไม่มีใครคบเลย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์